วันนี้เราจะ ขับพอชพาน้องกรีนไปจ่ายตลาดนะฮะ
โอ้โหรถมันไม่หนีนี่ธันวาเราอยากได้อะร้านนี้เขาสนิทกันค่ะ ก็คือธันวาพูดภาษาอีสานกับเจ้าของร้านไปเลยจ้า ก็คือยืนเฉยๆสวยๆให้ผู้ชายเลือกไป
ร้านนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นร้านดังของตลาดพระราม 5 เลยแล้วก็มีแต่คนแบบมาซื้อเยอะมากแล้ว
บ้าบินน่ารักมาก คิ้วๆนี่คือหิว
หิว มองพิม
ว่าเราอยากได้อะซื้อให้เราหน่อยดิ ถ้าเธอซื้อให้เรานะ
ทำไม
แต่งงานเลย แต่งงานเลย แต่งงานเลย
สวัสดีครับชาวทำไม๊ธันนะฮะวันนี้อยู่กับผมคนเดียวนะครับเชฟปาร์คไม่อยู่นะฮะวันนี้ผมจะไปจ่ายตลาดนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้ไปจ่ายตลาดธรรมดานะครับเราจะมีแขกรับเชิญผมจะไปรับเขาถึงที่บ้านเลยนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นตลาดที่ผมไปบ่อยมากเพราะว่าเป็นตลาดที่อยู่ใกล้บ้านแล้วก็เวลาไปซื้อวัตถุดิบหรือว่าไปซื้อพวกผักพวกอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนใหญ่ก็จะไปตลาดนี่แหละครับตลาดพระราม 5แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวไปรับแขกรับเชิญพิเศษของเราก่อนดีกว่านะฮะ เย็น เฮ้ยออกมาสักทีไปเดี๋ยวพาไปเดทพาไปกินร้านอาหารหรูวันนี้เราจะ ขับพอชพาน้องกรีนไปจ่ายตลาดนะฮะ
โอ้โหรถมันไม่หนีนี่ธันวาเราอยากได้อ่ะคันนี้เช่ามาใช่ไหม
เฮ้ยเราไม่เคยดูเหรอนายดิ่งอ่ะเป็นประธานบริษัท รถยนต์ Luxurious Car ช่อง 7 HD
ใครวะ เราจะไปที่ไหนคะสุริยจักร
เราจะไปจ่ายตลาดนะฮะไปซื้อผักแล้วก็ไปแบบว่าพาพี่กรีนไปแบบไปกินสตรีทฟู้ด
ไฮโซอ่ะธันวา
เท่ปะ
อุ้ยดูตานี้ดิ ว่าเราอยากได้อะซื้อให้เราหน่อยดิ ถ้าเธอซื้อให้เรานะ
ทำไม
แต่งงานเลย แต่งงานเลย แต่งงานเลย
ไม่เอาอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็สำหรับตลาดพระราม 5เนาะก็เป็นตลาดที่พวกเราไปกันประจำแล้วก็แม่กรีนก็ไปบ่อย
อืม
แล้วก็เป็นตลาดที่ใกล้บ้านพวกเราเนาะแล้วก็แบบว่าสะดวกสบายในการที่แบบไปซื้อของนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยก็ไปที่เดียวก็จบเลยจะซื้อผักซื้อของกินนู่นนั่นนี่ไปซื้อกับข้าวอะไรเงี้ยก็สามารถไปตรงนี้ได้
อืม ใช่ ก็คือเป็นตลาดใกล้บ้านที่แบบว่าเรามาอยู่มา20 ปีเราก็มาอยู่พร้อมกับตลาดนี้เลยนะ
อ่าฮะ
แรกๆเออเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูคือตลาดที่เราสองคนไปกันแล้วก็เชฟธันวานะคะ
อืม
ก็ซื้อวัตถุดิบจากตลาดนี้ราคาส่วนหนึ่งเนาะใช่ไหม
ใช่ก็เวลาไปส่งไปซ้อมอะไรอย่างเงี้ยเวลาซ้อมทำเมนูในการแข่ง
ใช่
MasterChef ก็ไปซื้อที่ตลาดนี้แหละแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันสะอาดวันนี้ก็เลยอยากพาคุณผู้ชมในรายการทำไม๊ธันนะฮะอยากให้แบบเห็นไลฟ์สไตล์ของพวกเราสองคนเวลาที่เราแบบไปจ่ายตลาดอะไรอย่างเงี้ย ครับก็ถึงตลาดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปเดินไปดูตลาดกันนะครับว่าร้านประจำของผมหรือว่าร้านที่ผมไปซื้อของบ่อยๆเนี่ยจะมีที่ไหนบ้างไปกันเลยครับเอาพูดถึงร้านแบบประจำของเราที่แบบตลาดพระราม 5ก็มีเยอะอยู่นะเดี๋ยวเราจะไปแผงผักก่อนซึ่งแผงผักที่แบบที่ไปเนี่ยเป็นร้านที่แม่กรีนเป็นคนแนะนำผม
เออใช่แผงผักอันเนี้ย เราจะซื้อแบบประจำมากเราก็จะมีร้านใช่ใช่แม่บอกว่าถ้าซื้อกระเจี๊ยบให้มาซื้อร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยร้านลุง
ใช่ใช่ที่แม่บอกว่าร้านเนี้ย ใช่ใช่นี่แหละร้านนี้แหละ เราก็เป็นคนที่แนะนำพี่ปื๊ดด้วยเชฟปื๊ดอ่ะร้านมอลโต้อ่ะแนะนำแบบเชฟปื๊ดเชฟปื๊ดก็มาซื้อบ่อยมากเพราะว่าเชฟปื๊ดบอกว่าร้านนี้คือถูกกว่าร้านอื่น
เออ อ๋อเออเออ
เออ
ร้านนี้เขาสนิทกันค่ะก็คือธันวาพูดภาษาอีสานกับเจ้าของร้านไปเลยจ้าใช่ไหมพูดภาษาอีสานกันใช่ไหม
แม่นแล้ว
แม่นแล้ว
แม่ เอาน้อยหนึ่งได้ป่ะนี่เอาน้อยหนึ่งได้ป่ะ
น้อยหนึ่งคืออะไร
เอาไม่เอาหลายอ่ะ
อ๋อเอาน้อยหนึ่งนะเนี่ย
เอาซ้ำนี่เด้อ
ก็คือยืนเฉยๆสวยๆให้ผู้ชายเลือกไปอันนี้เรียกว่าอะไรคะ
อันนี้ดอกแครทำแกงส้มได้อร่อย
ดอกแคร์แปลว่าฉันต้องแคร์เธอด้วยปะ ปาร์คไม่อยู่อะถ้าปาร์คอยู่คงจะมันกว่านี้
เอาเลย
<laughs> เอาอะไรอีกนี่คือจะไปทำเมนูอะไรเนี่ย
แกงเลียง
นี่คือยังไม่รู้เลยอ๋อทำเมนูแกงเลียงค่ะทุกคนเข้าบ้านสุดยอด
เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะก็เป็นเมนูแกงเลียงที่เดี๋ยวจะกลับไปทำที่บ้านนะจ๊ะ
ไปไหนต่อ
เราจะมีแผงหวยที่ผมสนิทกับแกแล้วก็ซื้อกับแกประจำนะฮะเดี๋ยวพาไปเราอาจจะรวยก็ได้นะเราอาจจะซื้อพอร์ตให้เธอก็ได้
จริงเหรอ จริงเหรอ
เออ
เอาดิ
สวัสดีครับพี่ก็พี่แกเป็นซื้อหวยกับแกประจำวันนี้มีตัวไหนเด็ดๆบ้างไหมพี่
FC
มีแต่ว่าอยู่ที่แฟนฮะ จะเป็นตองหกเลย
อ๋อเหรอ
โอ
เอาใบเดี้ยวดีกว่าพี่เดี๋ยวให้พี่กรีนเลือกดีกว่าจับเลยจับเลย
ครั้งที่แล้วออก57ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
57มันเกิดแม่เราเว้ย
อืม
แต่แม่เราหาไม่ได้เว้ยแป๊บนึงนะขอถามแม่ก่อน
A few minutes later.
เมื่อกี้คือเราโทรถามแม่มาแล้วแล้วแม่ก็บอกว่าให้ซื้อวันเกิดเราปีนี้ก็คือ32
อืม อืม
32 23 33ซื้อหมดเลยได้ปะ
ซื้ออันเดียวก็พอ
หรออ่ะ32 งั้นก็32เย้932ค่ะทุกคน
เออ อ่า ก็ผมกับกรีนได้คนละใบนะฮะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าพวกเราสองคนจะถูกหวยหรือเปล่า
หลังจากที่เราซื้อหวยเรียบร้อยแล้วนะคะ
จ้ะ
เราก็หิวว่ะ
เราจะเดินไปเรื่อยๆนะฮะก็จะมีร้านแบบร้านกุ้ยช่ายที่แบบว่าเรากินกันบ่อยๆ
อ่าใช่ใช่
อ่า ร้านกุ้ยช่ายอาม่าแล้วก็มีขนมบัวลอย
เออใช่ โอ้
ที่กรีนชอบแล้วก็เดี๋ยวเราไปนั่งสั่งเจ้าเด็ดในตลาดพระราม
เออ
5กินกันว่ามีร้านไหนบ้างอะไรเงี้ยสั่งมาคนละนิดคนละหน่อยเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูอ่ะไปเลยกันเลยครับ
อืม Let's go
ร้านนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นร้านดังของตลาดพระราม 5 เลยแต่ว่ามีแต่คนแบบมาซื้อเยอะมากแล้วก็ด้วยความที่คิวเขาเยอะมากเนี่ยเราเป็นลูกค้าเราต้องจดเอาเพราะว่าแม่ค้าเขาจะแบบว่าฟังแล้วเขาอาจจะจำไม่ได้เพราะว่าคิวเขาเยอะมาก
เอาอะไรเอาอะไรไส้กุ้ยช่ายล้วนเนาะ
เอากุ้ยช่ายล้วน
หนึ่ง
เอากล่อง9 ลูกก็ได้
กล่องใหญ่เลยนะ เราจะสั่งแล้วนะคะ
อร่อย
กรอบมาก
Very good
เฮ้ยอร่อยว่ะ
ป่ะเดี๋ยวเราไปร้านอื่นต่อดีกว่านะฮะ
ต่อไปอ่ะร้านที่เราจะกินที่เราสั่งกันแบบก็คือร้านไส้กรอกอีสานเอ้ยอะไรนะไส้กรอกเขาอะไรนะ นู่น
เอาสักอย่างหนึ่งกิน
ไส้กรอกจัมโบ้อะไรสักอย่างไม่รู้อ่ะนี่ร้านนี้จ้าทุกคน สวัสดีค่ะมีแบบเผ็ดไหมคะ
จ้าตอนนี้เหลืออีก3ไม้จ้า
เอาไหม
เอาเผ็ดหรือไม่เผ็ด
เผ็ดถูกมาก20 บาททุกคนแนะนำเลยร้านนี้อร่อยมากจริงกินแล้วคืออิ่มไม้เดียวก็คืออิ่มเลยขอบคุณนะคะจุกๆขอบคุณค่ะเย้
นี่นะครับพี่
เราซื้ออาหารแล้วเราไปซื้อน้ำปั่นกันทุกคน
กินเป็นคนชอบกินแบบ
น้ำผลไม้มาก
น้ำปั่นมาก
เอาส้มสับปะรดมะนาวไม่ใส่น้ำตาลคือมันเป็นผลไม้สดไงมันมีน้ำตาลฟรุกโตสจากผลไม้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่ม
อืม
อยากกินแบบร้อนๆเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
เอาแค่7ชิ้นพอ
ขอ7 ชิ้นครับผม
อ่ะขอร้อนๆนะคะบ้าบิ่นน่ารักมากคิ้วๆ ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วเดี๋ยวเราไปข้าวแกงดีกว่าเพราะเราเห็นข้าวแกงน่ากินมากเป็นข้าวแกงแบบไทยต้นตำรับ
ปกติเราก็มาที่นี่เราก็ไม่ค่อยได้กินข้าวแกงเนาะเท่าไหร่
ไป
ก็หลังจากที่เราไปเดินซื้อกันเสร็จเรียบร้อยนะคะเขาก็จะมีโต๊ะให้นั่งกินด้วยทุกคนบรรยากาศแบบโอเคแล้วก็เว้นระยะห่างโอเคเลย
อ่ะ อืม
นี่คือหิว
หิว
<laughs>
อร่อยมากต้องบอกว่าปลาของเขาเนี่ยเป็นปลาที่อร่อยแล้วก็พริกแกงของเขาเนี่ยถึงเครื่องมากๆ
จริง
ทุกอย่างสดหมดเลย
จริง จริงแต่ยังไม่ได้กินเลยนะพูดจริงไว้ก่อนเลย
อันนี้เป็นหมูพันปีใช่ไหม
ใช่
ก็คือหมักเอาไว้พันปีก่อนจะเอาออกมาทำ
<laughs> บูดแล้วนะอันนั้นอ่ะ
เฮ้ยอร่อยว่ะเธอ
อร่อยจริงๆป่ะ
ลองชิมลองชิม
君の虜に。
จริงๆเขาจะเป็นคนที่กินแล้วแบบอมในปากนะฮะชอบอมอาหารในปาก แซ่บบ่
อืม อืมอืมอืม
อร่อยไหม คือหมูมันเข้มข้นเนาะ แล้วก็แบบเหมือนน้ำเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำพะโล้เหรอ
อืม อืม
มันซึมเข้าไปในตัวหมูอ่ะ
อืม
แล้วมันพอเวลาเรากินกับข้าวนี่มันแบบ ไส้กรอกอีสานอร่อยปะ
อันนี้อร่อยว่ะอืมอร่อย
แต่ปกติเธอไม่กินเผ็ดไหมเหรอทำไมถึงกินเผ็ด
อืมอืมเผ็ดไม่มาก ใช่อร่อยอ่ะ
รสชาติมากคือเด็ดมาก
จริง
คือน้ำจิ้มมันแบบไม่หวานมากเป็นเจ้าประจำที่แบบว่าเวลาผมเข้าเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็จะฝากซื้ออย่างเช่นแบบพวกพี่ติอะไรเงี้ยแกจะชอบกินมากพวกพี่วีเวลาภาพอะไรเงี้ย
อืม
ปกติพี่กรีนกับพี่ธันมาเดินตลาดคู่กันบ่อยหรือเปล่าครับ
บ่อยมั้ย เรามาเจอกันบ่อยมั้ย
แต่ก่อนเราจะชอบมาซื้อน้ำเต้าหู้
อืมใช่
มีช่วงหนึ่งที่เราไปซื้อน้ำเต้าหู้บ่อย
อ่าใช่
แล้วก็หลังๆมาเหมือนก็กินเขาก็ไม่ค่อยว่างผมก็แบบบางทีเราไปตลาดแม่กินก็ฝากซื้อผักซื้ออะไรอย่างเงี้ยบางทีแม่ไปตลาดผมก็ฝากซื้อนู่นซื้อนี่อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นตลาดแบบประจำ
คือ กินอาจจะกินแบบสลัดผักทุกวันก็ต้องมาซื้อสลัดที่นี่ก็จะมีร้านประจำอยู่นี่ด้วยมาบ่อยเพราะว่าใกล้บ้านจ้าแล้วคือแบบดูดิบรรยากาศคือแบบ คนมันไม่ได้เยอะมากก็แบบ
เนาะ
มันใหญ่อะแต่รถเข้าตลอดเลยนะ
ต้องบอกว่าแบบว่าเป็นตลาดที่หนึ่งเลยคือแบบเราผูกพันเนาะแล้วก็รู้สึกว่าสบายอะทุกครั้งที่มาเนี่ยอยากแบบอารมณ์แบบเรามานั่งกินข้าวตรงนี้แล้วแบบว่ามันก็จะได้ feel แบบอีก feel นึงเนาะวันนี้นะฮะก็ภารกิจของพวกเราสองคนก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะฮะยังไงก็ใครที่อยู่แถวนี้นะครับก็สามารถมาเดินเล่นเดินชิลเหมือนพวกเราได้นะครับแล้วก็แบบวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็พาแฟนพาครอบครัวมาเดินเล่นที่ตลาดพระราม 5ได้นะครับ
แล้วก็อันนี้เป็นแบบไลฟ์สไตล์ของพวกเรานะที่พวกเรามาตลาดพวกเราซื้ออะไรบ้างกินอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไงก็ฝากช่องทำไม๊ธันของพวกเราไว้ด้วยว่าคลิปหน้าเราจะมีอะไรสนุกสนุกอีกนะคะวันนี้เชฟปาร์คไม่มาเสียดายมากแต่ว่าคลิปหน้าเดี๋ยวได้เจอเชฟปาร์คอีกนะคะทุกคน
จ้ะ ใช่แล้วก็เดี๋ยวต้องดูว่าพวกเราสองคนจะไปไหน EP หน้านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพวกเราด้วยนะครับ
กดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะคะจะได้เตือนว่าคลิปต่อไปมาแล้วนะคะ
ใช่ครับตอนนี้พวกเราสองคนขอ enjoy กับการกินอาหารต่อนะฮะบ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ